คลิปนี้ก็มาขอกำลังใจครับผมชอบพูดเสมอเรื่องความมีวินัยแล้วก็ความพยายามใช่ไหมครับ แต่ว่าผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันทุกคนนะเนาะ ก็ยังมีเรื่องนึงที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ผมก็ยังไม่มีวินัยแล้วก็ยังไม่สามารถพยายามทำได้ทุกที คือเรื่องน้ำหนักครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาโพสต์คลิปนี้เพื่อที่จะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หรือว่าเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มีวินัยนะ หรือว่าผมไม่พยายามนะ เดี๋ยวผมจะอาย ก่อนอื่นก็เล่าว่าเวลาที่ทุกคนพูดว่าผม ดูดีเนี่ย จริงๆก็แอบไม่ยอมรับในตัวเองอยู่นิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคน ผอมมากครับ น้ำหนักก็จะเห็นตามที่ผมแปะไว้ตรงนี้เลย แล้วถ้าย้อนไปดูภาพในอดีตเก่าๆของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเป็นคนที่มีหน้าตาอิ่มเอิบกว่านี้นิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็ผอมลงไปอีก ก็เลยมานั่งคิดว่านอกจากจิตใจจะดีแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือร่างกายเนาะ ร่างกายก็ต้องดีด้วย แล้วก็เหมือนกับที่ผมพูดมาตลอดครับว่าถ้าเกิดเราคิดอะไรมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเนาะ ก็เลยปัดไปเจอกับช่องหนึ่งเป็นเทรนเนอร์ชื่อว่า Feet of Fat ก็เลยคุยกับเขาว่าจะต้องทำยังไงดีให้ผมดูดีมากกว่าตอนนี้ได้นะ ตอนนี้ก็เลยได้ตารางการกินแล้วก็การออกกำลังกายมาด้วย ซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเวลาไหนไปออกกำลังกายนะครับ ก็เลยมาขอกำลังใจจากทุกคนครับว่าในช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ยผมจะหุ่นดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะยอมรับคำว่าดูดีหรือว่าหล่อจากคนอื่นได้เต็มปากไหมเนาะ ก็ เรามาดูกันครับ